สวัสดีครับ มาเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ คลิปนี้มาดูเหรียญกันดีกว่านะครับว่าได้เหรียญอะไรมานะครับ บันทึกคลิปวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็เป็นเหรียญที่ผม เอ่อ ซื้อมาจากแม่ค้าในกลุ่มซื้อขายนะครับ คือเหรียญธนบัตร เอ่อ ของที่แบบเขามีราคาเกินหน้าเหรียญแล้วก็เป็นที่นิยม เอ่อ ของนักสะสมนะครับ ก็จะมีกลุ่มซื้อขายนะครับ กลุ่มซื้อขายก็เหมือนกับกลุ่มซื้อขายทั่วๆไปนะครับ กลุ่มซื้อขาย เอ่อ ธนบัตร กลุ่มซื้อขายของเล่น กลุ่มซื้อขายเหรียญนะครับ อันนี้ก็คือซื้อขายมาจาก ซื้อมาจากกลุ่มซื้อขายนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับ <coughs> อันนี้สั่งซื้อมานะครับ ไม่ ไม่ ไม่ได้ส่งมาขายนะครับ เป็นเหรียญ <coughs> เป็นเหรียญเล็กๆนะครับ แต่ว่าราคาเกินหน้าเหรียญถึง ถึงหมื่นเท่าเลยนะครับ ฟังดูเยอะนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าหมื่นเท่าจริงหรือเปล่านะครับ <coughs> อ่า นี่นะครับ เป็นเหรียญเล็กๆนะครับ บางคนก็เคยเห็นมาบ้างนะครับ แต่ว่าบางคนอาจจะไม่ ไม่ค่อยได้เห็นนะครับ เพราะว่าเหรียญแบบเนี้ยไม่ได้ผลิตออกมาใช้ในระบบหมุนเวียนนะครับ อ่า เหรียญหนึ่งสตางค์นะครับ ดูตรงนี้นะครับ เหรียญหนึ่งสตางค์ปีสองห้าสามศูนย์นะครับ อันนี้อ่าพี่เขาลงขายนะครับ ผมก็ขอซื้อพี่เข้ามานะครับ <coughs> ทำไมถึงต้องขอซื้อนะครับ เพราะว่าเหรียญปีสามศูนย์นะครับ หนึ่งสตางค์ปีสามศูนย์เนี่ยจำนวนการผลิตน้อยนะครับ เหรียญอะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเกิดว่ามีจำนวนการผลิตที่น้อย จะเป็นที่ต้องการของนักสะสมนะครับ แล้วก็ราคาจะจะมีมูลค่าราคาเกินหน้าเหรียญหลายเท่านะครับ อ่า มีข้อมูลให้ดูนะครับ อ่า อันนี้นะครับ ข้อมูลนะครับ อันนี้เหรียญหนึ่งสตางค์นะครับ การ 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 การเล่นเหรียญนะครับ <coughs> ทุกอย่างมันมีข้อมูลหมดนะครับ คือเหรียญนะมันมีข้อ ข้อดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือมันมีเอกสารอ้างอิงนะครับ จำนวนการผลิตเท่าไหร่ ใช้ออกใช้ปีอะไรนะครับ มันจะเป็นข้อมูลได้นะครับ แล้วก็ไอ้ข้อมูลตรงเนี้ยนะครับ ก็จะเป็นตัวบอกราคาได้ระดับหนึ่งนะครับ อันนี้ผมได้มานะครับ หนึ่งสตางค์นะครับ หนึ่งสตางค์ปีสามศูนย์นะครับ จำนวนการผลิต เก้าหมื่นสามพัน เหรียญนะครับ ผลิต ผลิตไม่เยอะนะครับ เก้าหมื่นสามพัน เหรียญไม่ถึงแสนเหรียญนะครับ ราคาซื้อขายกันก็หลักร้อยบาทนะครับ ผมตี ตีขั้นต่ำนะครับ ตีขั้นต่ำว่า เอ่อ เหรียญละร้อยนะครับ ถ้าเหรียญละร้อยหารด้วย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ เหรียญหนึ่งสตางค์หนึ่งเหรียญขายกันหนึ่งร้อยบาท ขายกันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ราคาก็เกินหน้าเหรียญเป็นหมื่นเท่าเลยนะครับ อันนี้ไม่ได้เวอร์นะครับ ลองคิดคำนวณดูนะครับ เนี่ยหนึ่งเหรียญนะครับ นี่นะครับ ราคาคูณแบบคูณหลายร้อยเท่านะครับ อ่า นี่นะครับ อันนี้เป็น เป็นเหรียญหนึ่งสตางค์นะครับ ได้มาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นะครับ ได้มา สิบสอง เหรียญนะครับ ก็ไม่ไม่ค่อยได้เห็นกันเท่าไหร่นะครับ บางท่านก็อาจจะไม่เคยเห็นด้วยซ้ำนะครับสำหรับสำหรับเหรียญเล็กๆแบบนี้นะครับ คือเหรียญเนี่ยผลิตออกมาเพื่อใช้ในการบัญชีนะครับของของกระทรวงการคลังนะครับ แล้วก็ไม่ได้นำมาใช้หมุนเวียนนะครับ เหรียญที่มีหน่วยเล็กที่สุดที่เราใช้อะที่เราพบเจอกันก็จะเป็นเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับ ก็จะเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ พอหลังๆมาก็เปลี่ยนเป็นเนื้อทองแดงนะครับอ่าอันนี้เป็นเป็นเหรียญหนึ่งสตางค์เนื้ออลูมิเนียมนะครับ ก็มีราคาเกินหน้าเหรียญนะครับ ราคาเกินหน้าเหรียญถึง หนึ่งหมื่น เท่าเลยทีเดียวนะครับ อ่านี่นะครับมารีวิวให้ดูนะครับ ใครที่มีเหรียญแบบนี้นะครับ มีจำนวนมากก็ลองถ่ายรูปส่งมาดูนะครับ ช่องทางการติดต่อก็คือผมจะเน้นติดต่อทางข้อความเพจหรือว่าทางไลน์นะครับ แต่ว่า ไม่ใช่ทุกปีพศจะราคาสูงนะครับ ทุกอย่างมันมีข้อมูลกำหนดอยู่นะครับ บางปีพศก็ผลิตเป็นหลักแสนเหรียญนะครับ ราคาก็คือไม่ได้สูงมากนะครับ อ่านี่นะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้สั้นๆนะครับนำเหรียญเล็กๆนะครับ มาให้ชมกันนะครับ เหรียญหนึ่งสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบนะครับ